ว่ามันเป็นตัวที่ ทำมาดีอ่ะตัวเป็นตัวหนึ่งที่ทำ ดีครับก็มาถึงตอนที่19แล้วนะของช่องของผมนะก็ตอนที่19นี่ก็จะเป็นตัว Infinite Justice Gundam Type 2 นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็ออกมาเมื่อเดือนที่แล้วเนาะเดือนมิถุนายนประมาณมิถุนายน ซึ่ง ตัวของเขาเนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Star Wars นะเพราะว่า part เนี่ยเหมือน X-Wing Starfighter เนาะ ผมก็จะมาดูในเรื่องของส่วนของตัวก่อนนะในเรื่องของ body เนี่ย ก็ค่อนข้าง ดีนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ ทำมาดีอ่ะตัวเป็นตัวหนึ่งที่ทำมาดีนะ ในส่วนของส่วนสูงเนี่ย ก็ ถ้าวัดโดย คร่าวๆนะ ก็อยู่ที่ประมาณถ้าถึงเขาเลยแล้วกันเนาะประมาณ15เซนติเมตรนะ เกือบ15เซนติเมตร 14.8 เซนติเมตรเนาะ โดยตัวถ้ารวม part ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าไม่ได้สูงขึ้นเนาะ ในส่วนของการต่อเนี่ยก็คือต่อง่ายมาก แล้วก็ชิ้นส่วนก็ปกติเลยไม่ได้ เยอะเกินไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็หลุดมาจะได้โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวทำเดี๋ยวต้องถอดไปอยู่ดีนะ โอเคมาดูตรงจุดขยับก่อนนะจุดขยับเนี่ยบนเขามันเนี่ยที่เป็นหัวแหลมๆเนี่ย สามารถขยับนี้ได้เนาะ เพราะว่ามันใช้เล่นถ้าไม่ตายตอนที่จัดการกับชูล่าได้นะครับ หัวเนี่ยหมุนได้360องศาเลย ไม่ติดดีไซน์ด้วยโอ้โหแต่สิ่งที่คุณต้องระวังนะคือเขาเนี่ยอ่อนมากเลยอ่ะเนี่ยตรงนี้นะอ่อนมากอย่าจับบ่อยนะฮะ ผมก็กลัวว่าผมจะรีวิวไปแล้วก็หักคาช่องหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวตรงส่วนโล่ผมขออนุญาตถอดออกก่อนนะกล่องโล่เนี่ย เอาแขนให้ดูก่อนนะแขนเนี่ยมือก็เป็นบอลจอยนะขยับได้ ที่สำคัญคือสีตรงนี้เป็นสีเงินนะครับไม่ใช่มันไม่ได้เป็น coating มาให้นะมันหมายถึงพลาสติกมันอะเป็นสีเงิน นะแขนเนี่ยก็3 step ได้อย่างนี้เลย3 step ได้ ส่วนไหล่ ประมาณนี้ เฮ้ยหักว่า <laughs> ประมาณนี้ แขนก็หมุนได้เนาะ ไม่มีปัญหา ต่อไปส่วนเอวได้ไหมเอวได้นิดนึงเอวได้แบบนี้โอ้ยก็กดโฟกัสขออภัย เอวได้นิดหน่อยนะครับหมุนได้ <laughs> หมุนได้360องศาเลย ตัวนี้คือผมต่อเสร็จผมไม่ได้เล่นเลยนะคือผมวางไว้เฉยเลยนะ ต่อไปส่วนโอ้ย หลุดไปนะ ต่อไปส่วนเป็นส่วนกระโปรงนี้ตรงที่หนีกับ beam saber นะเปิดได้นิดหน่อย ด้านหลังเปิดไม่ได้ด้านหน้าเปิดได้ด้านนี้เปิดได้อย่างนี้นะครับ ขาติดดีไซน์นะติดดีไซน์ไปไม่ได้ ยกเว้นถ้าทำนี้ก็น่าจะก็ไปได้ประมาณนี้เนาะส่วนด้านหลังโอ้ติดดีไซน์แต่กระโปรงด้านหลังเนาะไม่ได้การอ้าก็ได้ประมาณนี้เพราะว่ามันติดดีไซน์ของกระโปรงข้างนะครับส่วนขาเท้านะเท้าก็ได้อย่างนี้ซ้ายขวาเพราะว่าเป็น ball joint นะ ตรงนี้พับได้อย่างนี้ การพับขาเป็นไงปึ๊บ ดูนะ พับขาผมว่ามันไม่มีปัญหาอะไรหรอก นี้ได้ประมาณ3 step เหมือนกัน3 step นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังมีลูกเล่นในส่วนของตรงหัวเข่ากับส่วนปลายเท้านะฮะมันสามารถปรับได้อย่างนี้นะเอ้ย <laughs> ปรับได้นิดนึงนี่นะครับ ตรงนี้ก็ได้นิดนึง ตรงนี้นิดนึงนะเป็นเห็นไหมมันเล่นนิดนึงเนาะ โอเคต่อไปก็จะเป็นตัวของ X-Wing นะ X-Wing ขออนุญาตถอดจาก base นะครับ base นี่เป็น base ผมไปเอาซื้อจากซากมานะ X-Wing เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง X-Wing เนี่ยปีกกว้างมากเลยถ้ารวมความยาวแล้วขออนุญาตก็คือมันสามารถหุบปีกเพราะมันมีล็อกสำหรับล็อกอยู่นะสามารถหุบไปอย่างนี้ได้ ทั้งสองข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วผมก็จะดู อ๋อถ้าการวัดก็มันก็เท่ากันแต่ถ้าตรงกลางหรืออะไรเพราะว่ามันเท่ากันหมดแล้ว โอเคไม้บรรทัดนี่รู้สึกว่าออกเอาเข้าบ่อยเรื่องนะ20 เซนติเมตร อันเนี้ย20 เซน20 เซนนะปีกพับนี้ได้สามารถหมุนนี้เพื่อที่จะไปรวมร่างกับตัวของ Justice นะฮะนี่อย่างนี้นะ อย่างนี้ได้นะรวมร่างตอนที่ยังเก็บนะแต่ว่าถ้าตอนไม่เก็บเนี่ย Justice มันก็จะโอ้ย มันก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ยเขาต้องการออกมาอย่างนี้นะ เป็น X-Wing Starfighter ชัดเลย เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Star Wars อะ X-Wing Starfighter แล้วตอนที่จะประกอบกับ Justice เนี่ยก็ต้องทำการพับตรงนี้มันสามารถพับตรงนี้ได้นะ มันก็จะเป็นองศาของมันเลยนี่ดูใหม่ทีนะเห็นนะครับ1 ทบ 2 ทบมาไงมันก็จะมีเดือยตรงนี้ไว้เสียบกับด้านหลังนะ ปืนนี่ก็สามารถขยับได้อย่างนี้ อย่างนี้เลย ครับการเล่นทำไงนี่มาเลย นี่ docking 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 ปื๊บร้อยนะสวยนี่ <laughs> ปืนก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเนาะปืนก็ปืนเฉยๆแล้วปืนนะโอเค ไปก็ในส่วนของ beam saber ครับ beam saber ตัวเนี้ยทำมาดีเพราะว่ามันแนบกับตัวเลยนะแต่เราต้องถอดชิ้นตรงกระโปรงที่ผมทำหลุดเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีเดือยอย่างนี้อยู่เนาะ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวผมจะออกมาให้หมดเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวจะเล่นให้ดูให้หมดเลยนะเพราะว่าในการเล่นต้องเล่นให้ดูให้หมดมันเดี๋ยวมันไม่ใช่มันเนาะโอเคแล้วนี่ผมก็ใส่ part เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวในส่วนของ ลูกเล่นของโล่ดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาต เอานี่ออกก่อน โอเคตอนนี้ผมเอา beam saber หมดแล้วไอ้ beam saber เนี่ยถ้าหากว่าซื้อแล้วเนี่ยเวลาเล่นต้องระวังเดือยตรงที่หักนะครับเพราะว่าเราแงะออกเนี่ยมันบางทีเราจะไปจับตรงเนี้ยแล้วเราก็ไปดึงมันออกเลยแล้วเราไปง้างมากเกินไปอ่ะหักแน่นอนนะไม่รอดนะครับต่อไปเป็นโล่นะโล่ก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนะซึ่งไอ้ตรงนี้สามารถใส่ beam shield ได้นะตรงนี้ก็ถอดได้แล้วผม กลัวจำโครงสร้างมันไม่ได้นะมันถอดมาอย่างนี้ได้เอาไว้เล่นเป็นเหมือนดาบ นะ ผมถอดไปดีกว่า จะได้รู้นะเป็นยังไงตรงนี้ก็ดูดิเป็น fix แทนที่มันจะทำให้เป็นสมจริงเนาะ <laughs> ตั้งมันไม่เป็นไรตรงนี้ไว้ใส่ beam shield ซึ่ง beam shield เนี่ยเราต้องถอดออกมาก่อนนะ ฮะเห็นไหมหลุดเลย โอเคเอางี้นะเดี๋ยวค่อยใส่ ตรงนี้ก็สามารถถอดมาเล่นกับลวดได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตออกมาก่อน ออกมายากมาเลยอ่ะว้า เสียงหักมากเลย ทำไหมเนี่ย ได้แล้วนี่ส่วนของโล่นะ โอเคผมถอดโล่อย่างนี้ก่อนนะแต่ขออนุญาตข้ามมาดูที่ของแถมมาก่อนนะของแถมของชิ้นแรกเลยนะคือ beam shield นี่แหละอี beam shield นี่แหละ ซึ่งมันสามารถใส่เข้าไป อย่างนี้ได้นะผมขออนุญาตทำอย่างนี้ไปเลย <laughs> ไม่ให้ตัวเหลืองมันหลุดออกมา คือใส่อย่างนี้นะแล้วก็ใส่กับโล่ได้นะครับ ใส่อย่างนี้ได้นะ มันจะใส่กับโล่อย่างนี้ได้ เป็น beam shield ปึ๊บออกมาอย่างนี้นะกัน beam กันธาตุวัตถุอะไรว่าไป นะโอ้ หล่นเลย beam shield 2โอ้ย basic เลยต้องมีทุกตัวหุ่นเกือบทุกตัวนะบางตัวก็ไม่มี beam saber ไม่มีได้ไงนี่ beam saber นะ3คือไอตัวแง่งๆเงี้ย beam ซึ่งถ้าสังเกตที่ผมติดกับปีกของ X-Wing นะอันนี้เหมือนมันให้เกินมาอันนี้มันไม่ได้ให้เกินหรอกมันให้เกินแหละเพราะว่ามันให้มา6อันอะมันไว้สำรองนะครับแล้วก็มือแบอีกหนึ่งข้าง มือแบหนึ่งข้างนะหนึ่งข้างข้างเดียวเท่านั้น เอฟเฟกต์ตรงเข่า Injustice เนี่ยถ้าใครดูซีก็จะรู้ดีนะว่า Infinite Justice เนี่ยตัวแรกมันก็มีเอฟเฟกต์ beam ทั่วตัวเพราะตัวนี้มันค่อนข้างที่มี beam ทั่วตัวนะ เอฟเฟกต์ beam ตรงหัวตอนที่มันเสียบ ไอชูล่านะตอนที่ถอดเกราะจากสกอกนะ แล้วก็ beam อีกแล้วเอฟเฟกต์ beam ตรงนี้คืออะไรก็คือตรงนี้ตรงโล่นั่นเองนะลูกเล่น คือยังไงนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เป็น ให้มันดู full option แล้วกันเนาะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะ มันสามารถใส่ลวดได้ด้วยลืมไปมีลวดอีกอันหนึ่งนี่คือลวด ลวดเนี่ยไว้ใส่ไก่ตรงนี้นะเหลือข้างล่างรูเล็กๆนี่ จะให้ดูนะเอาให้ดูเลยก็ได้ จะได้รู้กันให้หมดนะว่าเล่นยังไงนะฮะ พอใส่นี่มองไม่เห็นเลยวะ คู่นะ ไปเล่นอย่างนี้ นะฮะ หลุดไหมไม่หลุดหรอกเนาะ ไว้เล่นกับ ตัวตะขอที่ผมดึงออกมาเมื่อกี้ ตะขอนี่มันสามารถใส่อย่างนี้ได้นะเป็นตัวหนีบนะ เป็นครีมหนีบใส่กับตรงลวดตรงนี้มันจะมีรูอยู่ ใส่กับลวดได้ โอ้โหสวยเลยเห็นไหมนี่แหละ โอเคต่อไปอะไร beam saber ผมพูดเมื่อกี้นะ beam saber เนี่ยมันจะทำมาก็คือสามารถเสียบนี้ได้นะ นี่ระวังหักแล้วก็เอาเอฟเฟกต์ beam เนี่ยใส่ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่สำหรับ beam saber ส่วนวิธีการที่จะใส่กับมือก็แค่ขออนุญาตเอา Justice เนี่ยใส่กับตัวของ ฐานก่อนนะ ไม่เอาฐานนี้ดีกว่า ฐานเป็นอันนี้ คิดว่าน่าจะเหมาะสมกว่า เรียบร้อย ตัวนี้เล่นง่ายนะต่อง่ายด้วยนะครับอู้ยตายตาย นี่นะ โอเคสูงหน่อย ยากตัวเละแล้วเนี่ยไม่เท่เลย <laughs> คนเล่นก็มั่วซั่ว <laughs> เรียบร้อยนี่สวยเลยเป็นไงนี่สวย นี่ จะติดดู ไอ้นี่มากเลย อะไรวะเนี่ย ปึ๊บมีนี่ด้วยแง่งเฮ้ <laughs> ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่เอฟเฟกต์บีมที่แบบไม่มี ก็ค่อนข้างต้องดูล็อกเลยนะจะมีล็อกอยู่เห็นนะ ดูล็อกก่อน พอใส่ part ก็หนักเหมือนกันนะ เนี่ยก็ตรงขาก็ต้องดัดหน่อยว่าตรงนี้น่ารำคาญหน่อยนะฮะ เพราะเราต้องดัดให้ตรงเห็นไหมผมเริ่มลงเสียแล้ว <laughs> ผมเริ่มลงเสียแล้วก็แบบ โอ้ย ลำบากอ่ะ นอนเลยอ่ะไป ตรงนี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันไม่หักไปแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นเย็น เอฟเฟกต์บีมันเป็นพวกแบบพลาสติกยืดหยุ่นนะได้แล้วหนึ่งข้างไว้หนึ่งข้างหนึ่งข้าง หนึ่งข้างหนึ่งข้าง บีมันเยอะเลยตรงนี้บีมันเยอะ เปิดได้ข้างใส่อะไรให้กันมั้ง โอเคประมาณนี้แหละพอเป็นอะไร นะโอ้ยทำไมอย่างเงี้ยนะ นี่อะไรก็ไม่รู้ผมว่าเละเทะเลย โอเคเดี๋ยวไม่เห็นนะใกล้ๆนี่เป็นไง จัดท่าหน่อยเหมือนปล่อยโอเต็มตัวแต่ว่าไม่เตะ <laughs> แล้วก็เป็น นี่นะตัวของตรงหัวเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่ายังไม่เห็นเนาะ โอ้หัวเนี่ยนะครับก็มันจะเป็นเห็นไหมมันจะมีรูๆเห็นไหม มันจะเป็นรูอย่างนี้มองเห็นไหมกล้องโฟกัสอีกโอ้ย โอ้นะ เห็นไหมครับ เป็นรูๆเนาะ ก็มันสามารถใส่เสียบเข้าไปตรงนี้ จึ๊ก ได้แล้วเห็นไหม <laughs> นี่คือ Infinite Justice Gundam Type 2 มีบีตรงหัวด้วยดิเด็ดล็อกนะปรับได้ <laughs> เฮ้ยตลกอ่ะอันนี้ ซึ่งผมว่าผมแม่งไม่เท่แล้วอันนี้แม่งออกหา <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับInfinite Justice Gundam Type 2 นะแต่ Type 1 นี่ผมยังไม่ซื้อเลยอะแต่มี Type 2 กันแล้ว Type 2นี่เห็นจริงๆตอนแรกกะว่าจะไม่ได้เก็บแล้วแหละแต่ไปมาเห็นคนอื่นซื้อเราก็เลยแบบรู้สึกเฮ้ยคนอื่นเขามีไหมเราไม่มีบ้างวะก็เลยแบบซื้อเลยแล้วกัน เนาะซึ่งผมก็ต่อเสร็จนานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เอามาไม่มีโอกาสได้เนาะก็มัวแต่ไปทำอย่างอื่นเนาะ ปืนก็เล่นได้อย่างนี้เนาะนี่บีมเยอะมากเลยตอนนี้ลูกเล่นเยอะค่อนข้างก็คุ้มค่านะครับส่วนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ890เนาะถึง900กว่าบาทนะตอนนี้ของก็ยังมีอยู่ก็มีเยอะอยู่เนาะถ้าใครสนใจอ่ะก็รีบไปซื้อตามร้านค้าท่านหรือแอปส้มก็ได้นะแอปส้มก็ง่ายดี นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปอ่ะขอเอาสติ๊กเกอร์ให้ดูส่วนสติ๊กเกอร์นี่แค่นี้เอง ไม่เยอะ แล้วก็รู้สึกผมน่าจะลืมติดบางส่วนแล้วเนี่ยเหลือ ผมน่าจะลืมติดบางส่วนละ คือบางทีสติ๊กเกอร์เนี่ยผมชอบลืมทุกทีเลยจุดเนี้ย จุดเล็กๆอ่ะเป็นไรช่างมันก็อันนี้ก็ให้ดูก่อนนะฮะก็มันเล่นยังไงได้ก็จะมีประมาณนี้แหละที่ full option แล้วแหละนะเอาแค่ผมไม่ใส่ตัวของไอ้ beam shield กับไอ้มือนะก็เดี๋ยวไปดูภาพ insert เอานะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ หากใคร เข้ามาดูก็หรือเพิ่งเข้ามาดูหรือว่าเพิ่งตามเดิมก็อยากให้กดติดตามให้หน่อยนะเป็นกำลังใจเพื่อจะทำต่อไปนะหรือคอมเมนต์ว่าอยากให้รีวิวตัวไหนก็ได้นะก็เดี๋ยวไปพบกันใหม่ครับสำหรับตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ